มูลนิธิเดอะวอยซ์ เสียงจากเรา ครบรอบ 13 ปีแห่งการช่วยเหลือสัตว์ยากไร้ มูลนิธิเดอะวอยซ์ เสียงจากเรา ก้าวสู่ปีที่ 13 จัดงานครบรอบที่โรงภาพยนตร์ NT First Class SF World Cinema Central World พร้อมเปิดตัว Friend of the Voice 2025 และประกาศรางวัลผู้ชนะการประกวดภาพยนตร์สั้น เพื่อรณรงค์ให้สังคมตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสัตว์เลี้ยง โดยมีคุณเก๋ชลดาสิริสัน เมฆราตรี คุณอุ๋ยนนทรีนิมิบุตรผู้กำกับ และผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ คุณอนันดาเอเวอริงแฮมนักแสดง และผู้บริหารบริษัทเฮโลโปรดักชั่นจำกัด คุณบาสณัฐวุฒิ ภูลพิริยา ผู้กำกับภาพยนตร์ ราวัณสุพรรณหงษ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์ฉลาดเกมโกงและอื่นๆ และผู้สนับสนุนคุณพิมพ์สิริทองร่มโพผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท SF Corporation จำกัด มหาชน คุณโมนมัสนันพรประภา แพลนบีและตัวแทนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ไทยมีเดียฟัน ร่วมงาน โดยเก๋ชลดาสิริสัน เมฆราตรี ประธานมูลนิธิได้เปิดเผยถึงการดำเนินงานตลอด 13 ปีว่านับตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน มูลนิธิเดอะวอยซ์ได้ช่วยเหลือชีวิตสัตว์ไปแล้ว 6,779 ชีวิตทำหมันและฉีดวัคซีนไป 26,305 ชีวิตหาบ้านใหม่ให้สัตว์จร 1,370 ชีวิต และมอบขาเทียมให้สัตว์พิการ 147 ชีวิตในปีที่ 13 นี้มูลนิธิขอประกาศให้เป็นปีแห่งการตามหารักแท้ โดยมุ่งเน้นการหาบ้านที่มั่นคงให้กับสัตว์ที่ได้รับการช่วยเหลือ เพื่อเปิดโอกาสให้สัตว์จรตัวอื่นๆ ได้รับการดูแลต่อไป เป้าหมายสูงสุดของมูลนิธิคือวันหนึ่งที่จะไม่มีสัตว์ถูกทอดทิ้ง และไม่มีสัตว์จรจัดอีกต่อไปหนึ่งในไฮไลท์ของงานคือการประกาศรางวัลภาพยนตร์สั้นซึ่งได้รับความสนใจจากผู้สร้างสรรค์ผลงานจำนวนมาก โดยใช้เกณฑ์การตัดสินจากความชัดเจนในการสื่อสารแนวคิดไม่พร้อมไม่เลี้ยงพร้อมกับการเปิดตัว Friend of the Voice ประจำปี 2025 ทั้ง 7 ท่าน พลังของคนรักสัตว์ที่รวมตัวกันเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคม โดยเก๋ชลดาผู้ก่อตั้งมูลนิธิกล่าวว่า Friend of the Voice เป็นเครือข่ายบุคคลที่ร่วมสนับสนุนภารกิจของมูลนิธิ โดยปีนี้เป็นปีที่ 3 ของโครงการซึ่งมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันรวมแล้ว 32 ครอบครัวสมาชิกใหม่ของ Friend of the Voice 2025 ได้แก่ตักสิริพรอยู่ยอดและน้องตา บูต้าแฟมิลี่ ไวแฟมิลี่ I am Calorie คิ้วคือมงกุฎของแคร์ ไมคูเปอร์เดอะด็อกคุณบาสณัฐวุฒิผู้กำกับบิกัมอิลลัสเตรชันที่พวกเขาจะช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับมูลนิธิ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียสนับสนุนการหาบ้านให้สัตว์จร และช่วยจัดกิจกรรมระดมทุนเพื่อรักษาพยาบาล เก๋คนเดียวอาจช่วยสัตว์ได้ไม่กี่ชีวิต แต่ถ้าเรามีหลายคนหลายพลัง เราสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ เป้าหมายของเราไม่ใช่แค่ช่วยเหลือ แต่คือการทำให้ปัญหานี้หมดไปจากสังคมไทย งานฉลองครบรอบ 13 ปีของมูลนิธิ The Voice ไม่ใช่เพียงแค่การย้อนรำลึกถึงความสำเร็จที่ผ่านมา แต่เป็นก้าวสำคัญสู่อนาคตที่สัตว์ทุกตัวจะได้รับโอกาสมีบ้านและความรักที่แท้จริงผู้ที่สนใจ สนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ของมูลนิธิเดอะวอยซ์ เสียงจากเรา และสอบถามรายละเอียดการขออุปการะสัตว์ได้ที่ Line OA @TheVoiceCenter IG The Voice T Foundation และ IG SoMate B_TheVoice.